คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เรามาเจอกันดึกหน่อยนะคะเพื่อนๆพอดีต้อมเลิกงานดึกนะคะช่วงนี้เลิกงานดึกมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆ เรามาดูผลหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบห้ากันเลยนะคะเพื่อนๆพิเศษนะคะออก แปด แปด สองแล้วก็สอง หนึ่งนะคะเพื่อนๆต้อม กันเลขแปดนะคะให้เพื่อนๆกันเลขแปดเนาะเราเข้าแปด สองตรงๆนะคะเพื่อนๆ สอง หนึ่งเราไม่เข้านะคะส่วนปกตินะคะปกติออก แปด ห้า ห้านะคะ ออกแปด ห้า ห้าแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะคะเพื่อนๆเลขเบิ้ลมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะต้องบอกแล้วว่าการเลขเบิ้ลไว้นะคะเพื่อนๆเราเข้า เลขเบิ้ลห้า ห้านะคะเพื่อนๆต้องบอกว่าการเลขเบิ้ลไว้หน่อยนึง เจาะแค่ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆเจาะแค่ห้า ห้าเนาะที่จริงเลขในตารางฮานอยสุดหนึ่งก็มีเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆ ส่วน วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี สี่ เจ็ด สอง แล้วก็สอง สามนะคะเพื่อนๆเจ็ด สองเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆแต่เลขในตารางฮานอยนะคะมีเลขเจ็ดเนาะแล้วก็มีเลขสองนะคะ แต่ต้องไม่ได้เจาะให้เพื่อนๆนะคะเสียดายเราเข้า แปด สองตรงๆแล้วก็เลขเบิ้ลห้า ห้านะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อนะคะเพื่อนๆคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดห้าก็เข้านะคะเพื่อนๆเข้าห้า ห้าเนาะเราไปตามกันต่อนะคะเพื่อนๆ แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่นะคะสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆเรามาดูเลขในตารางกันเลยนะคะ เลขในตารางจะมีเลขสี่เลขหก เลขแปดเลขหนึ่งเลขสามเลขศูนย์แล้วก็เลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆเลขเด่นคือจะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยนะคะเพื่อนๆ เด่นหนึ่งและเด่นสามนะคะ เลขหนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนๆหนึ่งศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็หนึ่ง สี่นะคะ ส่วนเลขสามจะมีสามศูนย์ค่ะ สามศูนย์ สามหก แล้วก็สามแปดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขสี่ค่ะ กันเลขสี่ มีสี่ศูนย์ สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดนะคะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะ อันนี้ต้อมชอบส่วนตัวเนาะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ เลขที่ต้อมชอบนะคะก็มีศูนย์หกนะคะ หนึ่งแปด เจ็ดสามตัวสุดท้ายก็คือ แปดหกนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะแคปหน้าจอไว้ได้นะคะกันลืมเนาะเพื่อนๆคะ กันพลาดกันลืมนะคะแต่ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะเนาะสามารถนำเลขในตารางฮานอยนะคะไปจับชุดเลขสองตัวที่เพื่อนๆชอบได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะ ชอบเล่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะเพื่อนๆนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขหนึ่งรูดเลขสามเน้นๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญทุกๆคลิปเลยต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะ อย่าลืม ตัวกลับนะคะ เพื่อนๆคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญนะคะเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย